ทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing ครับผม ตอนนี้เราก็ออกเดินทางจากบ้านพี่บ่าวนะครับ หลังจากไปส่งก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ไปกินสเตล
แล้วก็รีบออกจากบ้านพี่บ่าวต่อนะฮะมายังอีกจุดหนึ่งซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านพี่บ่าวนะครับผม หลายคนอาจจะรู้จักกันดี นี่หลังนี้นี่เอง อาณาจักรของนายโพธินะครับ
สวัสดีครับ
อือหือจี้จี้อาลง
โอ
โอ
จำได้เหรอจำกันได้เหรอ้ นี
โอ่้เป็นไงเนี่ย
จำกันได้จำกันได้
เป็นไงเนี่ยอืมอืมอืม
โอ้โหคิดถึงใหญ่เลย
โอ้โห คิดถึงมาคิดถึง โอ้เป็นไงล่ะลูก เป็นไง เป็นไง สบายดี สบายดี
อยู่ด้วยกันคิดถึงมากเลย้เนี่ย
โอ คิดถึงแล้วกัน เป็นยังไงบ้างครับผม
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จ่าเอาก๋วยเตี๋ยวไปให้จ่า
กินข้าวกินยาหรือยัง เฮ้ยไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกหรอกนั่งก็ได้
อ๋อพอดี
กัปตันอย่าเข้าไปใกล้เขา
เฮ้ย ลืมอ่ะ
เดี๋ยวจะรังเกียจเดี๋ยวเราจะเดือด
ใช่ เดี๋ยวเราถ่ายแบบ
อย่าไปใกล้เขา
ถ่ายแบบระยะห่างดีกว่าเนาะ
เออ เราคุยกันตะโกนดีกว่า
เข้าได้ไม่เป็นไร
ได้แล้วเหรอ ดีขึ้นยัง
เดี๋ยวขอพับขากล้องก่อนนะพี่แป๊บนึง
กิน โอ้ ก็โอเคแล้วแหละทางนั้นอ่ะยังเหรอ
ยังยัง
นะพี่ผมขอใช้วิธีนี้
เหรอ
เอาจอเลยเหรอ
ใช่ นี่ไง
อ๋อ
เราเข้าใกล้ไม่ได้เราส่งกล้องไปเลย
ก็บุกมาถามอาการแอนไนว่าเป็น
อ่ะ
อืมเป็นอย่างไร
ไงบ้าง เมื่อกี้เกือบพาไปโรงพยาบาล
พัน
ไหนบอกว่าใครขึ้นอีกแล้ว
ไข้ขึ้นเมื่อคืน ตอนประมาณตีสาม
ไข้ขึ้นเดี๋ยวค่อยไม่ได้นอนเช็ดตัวเมื่อเช้า
อืม
เออ
นี่ก็เช็ดตัว
อืม
นี
ทราบข่าวไข้ขึ้นเดือนไม่ค่อยได้ไงก็เลยต้อง
่
ใช่
รีบมากันเนี่ย เมื่อกี้ไปซื้อของอยู่
พอดี ครับผม
ดีขึ้นไหม
ทีนี้ก็กินข้าวตอนเที่ยงค่อยไม่รู้จะทำยังไง ค่อยถามว่าไปโรง
เอาไหมเดี๋ยว
คือ
พยาบาลไหม
พาไปหาหมอ
ไปไหมนี่
คือมันเป็นอย่างนี้ ผมเนี่ย
อ๋อ โอเค
อะไรอีกอะ
กินกินยาที่หมอท่านให้มาน่ะ
โอ้เสียง
อ่า
กินจนหมดแล้ว
เปลี่ยนด้วยนะ
อ่า
กินหมดทุกอย่างแล้ว มันไม่ดีขึ้น
อ่า
มันปวด มันลุกไม่ขึ้น มันปวดเนื้อ มัน มันปวดทั้งตัว
อืม
มันไม่มีแรง
แป๊บหนึ่งครับ FC ขออนุญาต
มันปวดทั้งเนื้อทั้งตัว มันไม่มีแรง
อืม
แล้วสุดท้ายรู้ไหม
ยังไม่รู้
ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ผมก็เลยซัดฟ้าทลายโจรที่
อ่า
FC ส่งมาน่ะ
โอ้นั่นแหละของดี
สองเม็ด
เออ
กินสักพักเหงื่อออก
อ่า
หูจากที่มันอื้ออ่ะมันเปิดขึ้นอ่ะมันทำไมได้ยินชัดกว่าเดิมอ่ะ
อ่า
ก็เลยลุกมาเดิน เอ้า มันไม่ปวดเมื่อยแล้วนี่หว่า
อ
เหรอ
เอือ
ม
เมื่อกี้เนี่ยประมาณ
ก็ให้กินมาตอนเที่ยงนะสองเม็ดตอนแรกเขาว่าจะ
ประมาณก่อนที่พวกเจ้า
โอ
พาไปโรงพยาบาล
จะมาประมาณสั้กไม่ถึงชั่วโมงเนาะไม่ถึงชั่วโมง
อื ม ก็เลย
ฟ้าทลายโจร
ได้เมื่อกี้ผมก็ยังนอนลุกไม่ขึ้นอยู่
ผมว่าจะเข้ามาบอกอยู่ว่ากินฟ้าทลายโจร
อืม
แต่โชคดีกินซะก่อน
โอ้เหรอ
เหมือนรู้เลย
เหมือนรู้เลย
โอ้
โอ้ดีมากเลย
โอ้โห
กินไปสองเม็ด
อื
เออ
ม
ใช่ก็เลยดีขึ้นเลย
กินอีกทางนั้นอ่ะ
ก็ตอนเย็นนั่นแหละถึง
อะ
ไม่ค่อยกินสี่เม็ดนะฟ้าทลายโจรอ่ะ
กินอีก
ผมกินไปสอง
ฮะ เขาให้กินสองในนั้นน่ะ
สี่สี่แต่ว่าแต่แต่ละบริษัทอาจจะไม่เหมือนกัน
หมดแล้ว
อืม
เดี๋ยว
ไอ้รุ่นของผมอ่ะผมกินสี่ตอนนั้นอ่ะ
เลยดีขึ้น
อืม
ดีเพราะฟ้าทลายโจร ไอเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวมันไปตีกันกับยาที่หมอมันให้
โอ้เขากินคู่กันเลย
ก็เลย ก็เลยยังไม่กิน กินแต่วันแรกที่มันเป็น
อ
กินืวันแรกสองเม็ดแล้วไม่รู้สึกอะไรคงจะไม่ได้ช่วยอะไรหรอกฟ้าทลายโจร
ม อืม
ก็เลยเมื่อกี้มันไม่มียาจะกินแล้วก็เลยลองกินดู
อืม
เพราะว่าลองมาหมดทุกยาแล้ว
ใช่ก็พอกินเอ้าทำไมมันเหงื่อออกมันมีแรงขึ้นเลย
อืมถ้าเหงื่อออกแสดงว่ายาเดิน
เออ
ใช่
ออกฤทธิ์แล้ว
เออเหงื่อออกเมื่อกี้
ตอนแรกเหงื่อไม่ออกค่อยเช็ดตัวจนเหนื่อยเนาะค่อยก็จะ
ใช่
เหรอ
อืม
พาขับซาเล้งนั่นแหละไปโรงพยาบาล
ตอนแรกว่าจะไปกิน
เรื่องจริงเขาไม่ได้โกหก
กินข้าวอิ่มแล้วว่าจะไปโรงพยาบาลเหรอ
อืม
อืม
ไปโอ้ไม่ไหวเอ้ยนอนสัก
ค่อยจะขับมินิก็ไม่กล้านั่งก็ค่อยเนาะค่อยก็จะให้นอนในซาเล้งนั่นแหละ
อืมขากล้องสวยเนาะ
ใช่
แล้วเอาฝาก
ไปไหมต้องไปหาเปล่า
ฝาก ให้น้องเอิร์ธด้วย
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
มาแล้วมาเมื่อกี้นี่
อืม
อ๋อ
ต้องไปหาหมอไหมนี่
ไม่ไปครับ
ไม่ต้องแล้วนะมั้ง
ถ้าไปจะได้พาไปอ่ะนะ
ฮะ
ไม่ต้องแล้ว
หายแล้ว
น่าจะดีขึ้นแล้วล่ะ
เพราะ F FC ก็เป็นห่วง
เพราะว่า
พวกเราก็เป็นห่วง
อาการตอนนี้ก็คือเรี่ยวแรงมันก็มีแล้วไง
ไม่ใช่ อย่าชะล่าใจเลยไปทำอะไรล่ะเพลาๆก่อน่นะ
ใช
อะไรมันมันคุณเห็นขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย
เนี่ย FC
วันหนึ่งสองวันแล้วเนี่ย
เราต้อง ต้องเว้นระยะห่างแบบนี้นะ
เนาะ
FC
กินยาแล้วก็พักดูอาการสักหน่อยอย่าเพิ่งเฮ้ยหายแล้วซัดอะไรก็ว่ากันไปอีกเดี๋ยวก็ยาวอีก
ยังไม่ได้กินอะไร ตอนเย็นนี่ก็
ยังยัง
เออ
กินต้มจืดแหละ
ตรงนี้ก็เบาๆไปก่อน
อืม กินอาหารเบาไปก่อน
อืม คือเราก็ไม่รู้เนาะ
ใช่
เราก็ไม่รู้ว่ามันมันไม่ถูกกันกับไอต่อนะ
อืม
เฮ้ยคนคนไม่ส
หรือว่าต่อนั้นมันหมดฤทธิ์บอกเมื่อวานกินตอนเที่ยง
มันไม่เกี่ยวหรอกมันเป็น
คนไม่สบายอะมันไม่มันไม่ค่อยถูกกับต่ออยู่แล้วปกติอะมันจะมีสารอยู่นิดนึง
อืม
อืม มันเป็นพิษไง
อืม
อืมมันมีพิษอยู่
มันมีพิษไงมัน พิษ
เราก็ไม่รู้มันเห็น
ต่อพวกต่อพวกหนูพวกงูอะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
เห็นว่าของอร่อยเราก็เอาไม่รอแล้ววะ
เออ
เอาเลยอืมมันไม่ได้กินนานแล้วไง
คุณเจ้าขี่รถไปไหนมา
กะว่าแบบ
ไป
ฮะ
เอาของไปให้บ้านพี่บ่าว
เอาเอา ก๋วยเตี๋ยวไปให้ลูกพี่
ฮะ
อ้าวลูกพี่เจ้ามานี่บอก
เอาพี่บ่าวมันไม่ได้ไปเหรอ
เรามากินข้าวเนาะเราเมื่อยถาเนาะ
เออ
เออแล้วอันนี้นะ
นี่ FC
ฮะ
ค่อยอนุญาตให้น้องเอิร์ธไปโรงเรียนกับลูกข่อยเด้อครับเผื่อให้เขาไปเจอเพื่อนฝูงอะไรก็ว่ากันไป
ฮะ
ไป ฮะ
ไปโรงเรียนยังไง
ไปด้วยกันกับมุงข่อยนี่แหละ แล้วทีนี้ไปเจออ่าบูบูอ่ะไปทำงานโรงเรียนอยู่แล้ว แล้วไม่มีเงินกินข้าว ก็เลยโทรมาแล้วก็มากินข้าวด้วยกันที่บ้านที่ที่ร้านแล้วก็กินข้าวเสร็จบูบูกับเอิร์ธก็คุยกันแล้วก็บอกว่าเขาอยากไปดูบรรยากาศที่โรงเรียน เราก็เลยบอกว่าไปเลยทางนั้นเผื่อเขาอยากมีเปิด
อืม
เปิดโลกทัศน์เขานะ อยากให้เขาไปดูไปอะไรเงี้ยอยู่กับกับลูกค่อยนั่นแหละอยู่โรงเรียน
อืม
มันไม่ได้มากันทุกคนไหนเขาไม่ได้เปิดเทอมไหนเขาปิดเทอมแล้วแล้วก็มาทำงานพิเศษกัน
อ๋อ
ก็จะมาเฉพาะบางคน
อ๋อ ตอนนี้เด็กๆปิดเทอม
อ่า
อ่า
ปิดเทอมแล้วแต่เขาไปทำงานพิเศษกัน เขาก็เลยเออเผื่อไปเจอเพื่อนไปเจออะไรแบบนี้นะข้อยก็เลยขออนุญาต
อ๋อ อืม
ขอถือสาวิสาสะอนุญาตเขาซะ
ไปเลย
เออเพราะว่าลูกข่อยก็ก็ไปหันนะเขาก็เลยว่าเอออนุญาตให้ไปนะ
อืม
อืม นั่นแหละ
ไปวันนี้บอก
เมื่อกี้ไปเมื่อกี้นี่
ไปเมื่อกี้เนี่ย ตอนแวะกินข้าวเที่ยงกัน
อืม
เขาไปซื้อของกับมุข่อยนั่นแหละเอิร์ธอ่ะ แล้วไปกินข้าวแล้วก็เจอกันที่ร้านไงก็เลยให้ไปด้วยไง
อืม
ก็อยู่ใกล้ๆโรงเรียนนี่ไง
อืม
เออนั่นแหละก็ให้
เออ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 เอาเอาตามนั้นแหละ
ก็บอกเขาเลยแหละ
ก็ไปก็ไปน้อง
อืม
ก็ยังว่าแหละน้องเขาโตก็จริง
อืม
แต่ว่าเขาเพิ่งจะออกจาก
อืม ออกจากบ้านใช่ไหม
ห้อง อืม ตลอดระยะเวลาตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยออกจากห้อง
อืมนั่นแหละ
เพิ่งจะออกก็เหมือนกับว่าเพิ่งจะเปิดโลก
อืม นั่นแหละ
กว้างตอนนี้
อืม
เราสองคนนี้พูดอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
อืม ไม่เป็นไรหรอกช่วยช่วยกันขัดเดี๋ยวมันก็ดีแหละ
เหมือน เออ
เดี๋ยวเข้าที่เข้าทางไม่ต้อง
โอเคนะ
เรายังเออเราเรา
ซีเรียสหรอก
ถ้าไม่ไหวยังไงก็กริ้งกลางไป
ยัง
อืม
ได้ได้
เดี๋ยวจะด่วนเข้ามาเลย
อือฮึ
ก็ดีขึ้นแล้วล่ะ
นี่
ดีเมื่อกี้นี่เอง
สุดท้ายข้อสมุนไพรไทยแท้ๆเลย
อืม
เอออย่าฟ้าทลายโจรมองข้าม
มองข้ามตั้งนานทำไปเล่นไป เป็นโควิดแรกๆเขายังให้กินฟ้าทลายโจรอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่ช่วงนั้นอ่ะ
ผม
โอ้
กินยากินทีจะเป็นกำเลย กินจนกลืนจนไม่ลง
โอ้ บางทีเคมีมากเราก็ไม่ได้อะไรหรอกเนาะมันก็เอาธรรมชาติมั่ง
เออ พอไปมาสองเม็ดอยู่เลย หาย
อืม
ไม่ได้หายหรอกมันก็ อาการมันก็ดีขึ้นอ่ะ
อืม
อืม
โอเคเนาะ
ดีขึ้นกว่าเก่า
มีเรี่ยวมีแรง
พี่นายก็บอกว่าดีขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย
เพราะฟ้าทลายโจร
หลังจากที่กินฟ้าทลาย
ดีขึ้นเยอะเลยดีขึ้นเยอะ
ฟ้าทลายโจรเข้าไปนะครับ
ใช่ถ้ามาถ้ามาช่วงเช้าเมื่อเช้าก็อาจจะไม่ได้คุยด้วยเลยแหละ
อืม
ไม่มีแรง
ซึ่งผมก็ใส่เม็ดมาอย่างดีนะ FC
ใช่
นี่
ผม โอ้ไหนๆก็มาแล้วเนี่ย
ผมก็ใส่ครับ
แบ่งเลย
อืมอะไรเหรอ
เอา เอาแมสมาแบ่งหน่อย
ผมก็ใส่
อืม
พอดีว่าเมื่อกี้มี
อ๋อ ใส่เม็ดอยู่เนาะ โอเค
มีผู้ใหญ่ใจดีส่งแมสมา
อ๋
เออ
อ
ก็เลยว่าจะแบ่งทีมงานไปซะหน่อยให้ไปใส่กัน
อ๋อ อืม
อ่ะโอเคครับหายไวๆ
ช่วงนี้มันระบาด
ถ้าไม่ไหวยังไงก็กริ้งกลางไปเลยยี่สิบสี่
ครับผม
ใช่ใช่
ชั่วโมง
ครับขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวจะรีบวิ่งเข้ามาเลย
กัปตันดัมซิ่งรถด่วน ambulance
ใช่ พร้อม standby
ต้องเขาคนนี้
พร้อม standby เลย
ใช่ ไม่มีใครได้กินหรอก
อือฮึ อือฮึ
โอเคครับผม
รถเขา รถแรง
ใช่อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยว
อืม
พี่เดย์ก็เอาเม็ดมาให้เอ้ย
สำหรับทีมงานก็ขอบคุณมาก
ครับ
ๆขอบคุณครับ
เอามาให้ครับผม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะฮะที่ส่งแมสมาให้กับทีมงานอ่ะเดี๋ยวจะปิด
นี่ขอบคุณมากครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ
ต้องปอนมาก่อน
คลิปนี้ขออนุญาตอัปเดตไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
ปิดนะฮะ